โอ้เอียงเอียงเอียงอ่ะอ้ำนี่ อ้ำ ไข่กับซอสมะเขือเทศอ่ะ อ้ำ อ้าวทำไมอ่ะ งั้นเอาไข่กับ เอาไส้กรอก อืมนอ เช็ดปากด้วยโอเค น้องเซร่าเก่งๆเลย หญ้าตรงนี้มันน่ามีคนตัดอ้าว เหมือนเขาตัดเองเปล่าวะอย่างเงี้ยนะ หรือเป็นที่เขาเขาก็เลยมาตัด อ่ะพี่เซร่าขา ไข่กับซอสนะ อ๋อมว้าวว้าวว้าว กินไข่คั่ว ราดซอสมะเขือเทศอ้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว เก่งๆเลยนะคะลูก ใช่ไหม เก่งๆเลย แล้ววันนี้น้องต้องกินน้ำเยอะๆนะรู้ไหม
ไม่ใช่ของแม่น้ำไม่ไหน
ใส่ของแม่น้องอยู่นี่เดี๋ยวคุณแม่เอาเอาแม่ใส่ให้ค่ะ
ไม่ใช่
อ่ะกินกินกินซอสหนึ่งคำไข่กับซอส อ๋อคำใหญ่ไปอ่ะนี่นี่ลูก คำเล็กๆอ่ะอ่ะอ้าว อ่ะงั้นไส้กรอก กินไส้กรอกนิดนึงนะ โอ้ย อืมโอ้ยหูดังชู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 เลยอ่ะ วันนี้ต้องกินน้ำเยอะๆใช่ไหมคะ ใช่ไหม คุณแม่ต้องคุณแม่บอกว่าน้องต้องกินน้ำเยอะๆ ใช่ไหมอุ้ย <laughs> น้ำกระเด็นใส่แม่เลยอ่ะ โอ้ย <laughs> อ่ะกินไส้กรอกอีกหนึ่งคำ โอเค เก่งๆจังเลยลูก คือเวลาป้อนไส้กรอกก็แอบใส่ไข่ให้เขาด้วย ไม่งั้นกินไส้กรอกอย่างเดียวไม่ได้นะเด็กๆ วันนี้น้องเซราแต่เมื่อเช้า teach math ยังลูก ฮะ เมื่อเช้าน้อง teach math ยังคะ
แล้ว
อ่าเก่งมากเลยอ่ะ เมื่อเช้าให้ teach math แบบง่ายดายอ่ะ เอาไส้กรอกอีกคำเดียว เอาได้ไหมเอาไส้กรอกนะ อืม อืมโอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยเอา เอาไส้กรอกอีกนิดนึงอีกคำเดียว อือหือไปไปมาจะหมดละ อีกคำเดียว อีกคำเดียว อ๋ออ๋ออืมโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ Good job ทำไมเช้านี้ดูรถเยอะๆ วันอังคารแล้ว วันนี้วันอะไรคะ วันอังคาร อุ๊ย เรากำลังจะทำอะไรกันลูก
เขาไปซื้อ
โอเคค่ะ อุ๊ย ดูเห็นอะไรไหมเนี่ย เต็มเลยอะ
น้ำ
เอ้ย น้ำภาษาอังกฤษว่าไงนะ
เต้น้ำ
โอเคอุ๊ยเยอะมากเลยอะ
น้ำ
โอเคอะ คำหนึ่งอ๋ออ๋อ อืมโอ้ยสุดยอด
น้ำน้ำน้ำ
โอ้ว้าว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 จะหมดแล้ว อ่ะ bye bye ใช่ไหมหันมา bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบาย
นี่นี่ bye bye นี่ bye bye
บา
bye bye จุ๊บจุ๊บ
ย
โอเค
บ๊ายบาย